ลองดู นี่ไง ลองดูนี่ไง เนี่ยว่ายข้ามได้เลยนะเนี่ย เชื่อไหม
ครับ
แต่ถ้าน้ำที่เชี่ยวว่ายไม่ไหวนะ เห็นแค่นี้ นานๆว่ายทีตายนะ
ไล่มา
แต่ผมว่าไม่มาบ้านเราแน่
ရောက်တဲ့ရမင်းရဲ့မျက်နှာလိမ့်မဲ့တိုင်မင်းရဲ့ချောင်းသာသုံးမောလိုက်လောက်တဲ့အချစ်ပါတဲ့တော့ကိုလို့ခေါ်မယ်ရှင်လို့ခေါ်မယ်လို့ခေါ်မယ်
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว หลับแป้น อ๋อว่างเลยเล็กนะ
ครับ
ไม่ไหว สมอเพียบ
ที่บอกว่ามีเรืออื่นมาด้วยนะ
เออ แต่วันนี้ชายทะเลลงไม่ได้
ยังไม่ลงเหรอครับ
น้ำลงแต่แต่เดี๋ยวมันจะพอน้ำขึ้นนะแต่เจ๊เขานัดมืดนะ
อ๋อ
ใช้กี่สาย
สายเดียว
สายเดียว โอ้โหมันต้องเบียดเราเลยนะเนี่ย
แล้วมันตกด้วย
เปียก
อ่ะหยุดดิ
ไม่เป็นไรหยุดก็ยังไม่ออก ไม่หยุดหรอกมองมันมืด
โอ้ไอ้ตรงที่เราจับกันเมื่อวานนี้รอกี่ทุ่มครับมันถึงน้ำจะขึ้นน่ะ ซีเจก็อยู่หน้าสอนอพอดีเลย
หน้านั่นแหละ เจอตำรวจตรงไหนล่อไปแล้ววะ ตำรวจแต่ละคนละคนใช้ไม่ค่อยจะได้ด้วย แสบๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตรงรถยนต์ตรงไหน
เนี่ยก็ยนต์เนี่ย
ระวังปูม้านะ
เยอะครับ
ตัวใหญ่ด้วย จริงๆปูม้าผมได้ได้บ่อย เสร็จเลยตลาดนงตลาดนัด ขายทะเลเรียบร้อย แต่ต้นไม้ผมนะโคตรสดชื่นเลยนะที่บ้านอ่ะ
น่าจะต้นเดือน ผมเอาเรือออกไปอ่ะออกไปออกไปตกนะครับกลางอ่าว ออกไป
มีนาเนี่ยเหรอ
ออกไปครับออกไปตรงสมุทรสาครนี่แหละออกไปตรงกลางเลย
อ่า อ่าฮะ
โอ้ย มันเป็นหินลูกหนึ่งนะครับมันอยู่ตรงกลางอ่าวเลย โอ้ยปลาผมโศกอ่ะ ผมได้สีกุนอ่ะตัวใหญ่มากเลย
ไอไอไอผสมโศกเหรอ
ครับใช้เบ็ดโศกอ่ะ
อ๋อเป็นโศกปลาสิกุลแล้วเนี่ยนะ
ครับแล้วไซส์มีแต่ไซส์มีแต่ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะครับ คือลงไปอ่ะก็คือได้ทุกตัวเลยตาเบ็ดอ่ะ
เออ เบ็ดเบอร์อะไรอ่ะ
ตัวเบ็ดน่าจะประมาณเบอร์แปด
ก็ก็พอ
เป็นเบ็ดโศกนะครับ
อ่าเบ็ดยาวๆเป็นพวงๆนะ
ลงไปครับพอถึงพื้นก็ก็เอาขึ้นมาเลย
ทุกตัว
ทุกตัวได้เกือบทุกตัว
โอ้โห
กินตลอดด้วย
ไอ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 สกุลเขียวสกุลเหลืองอะนะ
มีทุกแก๊งเลยครับมีทุกพันเลย แล้วแต่ละตัวคือเกินฝ่ามือหมดเลยครับ
โอ้โหแม่งนี่มันโคตรมันเลย
แล้วก็ได้พวกสีขนมาด้วยสีขนก็ติดมา
นะ เหี้ย น้ำไม่ค่อยเดินด้วยนะ
ครับต้องรอน้ำเดิน
กลัวมันจะไม่เดินแล้วสิก๊อฟน้ำอ่ะ โอ้จะขึ้นเลยดิ
โอ้จะท่วมเลยครับ
นะ โอ้ไม่น่าเชื่อฝนตกเว้ย เหมาะทุกเพลงเลย ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย อ่าฮะ ว่าไง อยู่บนเรือ ตก <laughs> เนี่ยอยู่กันสามคนนะก๊อฟแล้วก็พ่อแล้วก็เพื่อนก๊อฟ พี่เจ๊กอ่าพอจะออกมาฝนตก เออพออยู่บนเรือไม่เปียกอ่ะ นั่งอยู่นั่งอยู่ท้ายเรือกัน เอา อ้าว วางสายทำไมแบตหมดแน่ หาตังค์หมด รู้จักลายนิ้วมือกูอีก ก็หนูหนูเติมแล้วหนูก็เล่นเล่นในนั่นน่ะมันก็หมดเลย เออ นะ ไปรับมาอย่างอ่ะ อ่าล่มหมีอ่ะ มันไม่มันไม่เคยเห็นผล นะ อ่า อ่า นะ ฝนตกก็ไหนว่าหนักไหมอ่ะ ดูนะ ร่มอะไร มีมีลมด้วยเหรอ ไม่มีไม่เห็นมีลมเลยบนเรือเนี่ยมีแต่ฝน อืม โอเค ฝนหยุดเมื่อไหร่กลับเมื่อนั้น อ่า ฮะ เพราะเพราะว่าฝนน่าจะหยุดประมาณเที่ยงคืนนะ <laughs> โอเค อันนี้แหละ เอาก็รอดูก่อน กินไปเลยกินไปก่อนเดี๋ยวว่ากินทีหลังก็ได้ โอเคโอเค ไอ้บ้านเราทั้งฝนทั้งลมเลยไหมครับ
นะครับ
เออ บอกเลย
ใส่มันไล่ออกมา
นะ
เมื่อคงมาแล้วฝนผมว่า
บอกเลยต้นไม้เราจะได้สดชื่นนะที่บ้าน
เลิก
ไม่มีละมุดไม่ตอด ไม่จ้าบเลยเว้ย เออ ก็ติดปูแล้วมั้ง ปูม้าตัวใหญ่นะตรงเนี้ย เยอะด้วย นิ่งเลยถ้าปูเกาะเมื่อไหร่นะ สวัสดี ปลาไม่ได้กินหรอก ไม่ปล่อยเหยื่อแน่
เรือลำนี้แม่งถังเก็บน้ำโคตรเยอะเลย
เยอะเรือรอบอ่ะ เรือรอบแบบไหลไหลคลิปอยู่
เออก็ถ้ามึงมีลูกสะกิดไม่ต้องกลัวกูกลัวดูดเลย มันก็ไปช็อตลงกาวที่เบรกเกอร์ตัวนั้นอ่ะ ตัวนี้มันแค่ดิฟเฉยๆแต่ตัวเนี้ยมันลงกาวเลยก็คือมึงไม่ต้องกลัวเลยจะไฟเบรกเกอร์อะไรไม่ตัดอ่ะมันก็ลงเลย ปกติก็ทำน้ำอุ่นเขาก็ต้องมีกาวอยู่แล้ว แล้วกาวตอนที่มึงเอาไปใส่กาวในในดินอ่ะมึงมึงมึงซื้อพวกกาวหลอดมาด้วยเปล่า กาวหลอดคือแท่งทองเหลืองไง เออแท่งทองเหลืองยาวๆที่จิ้มลงไปในดินน่ะ มีอ๋อมีใช่ไหม เออโอเคไม่ใช่ว่าไอสัตว์ลงไปเฉยที่หายเลยนะมึง ไส้เดือนไส้เดือนมึงดิ้นเลยนะ โอ้ก็ถูกก็นั่นก็เขาก็ทำกันอย่างนั้นอ่ะมึงจะเอาสั้นๆทำไมเฮีย ไม่ได้ เออเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งลิงก์มาให้แล้วเดี๋ยวมึงก็ลองดูเอามึงสั่งได้เลยจะเอาแบบ อย่างก็อยู่กับกูเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้น่าจะวันสองวันแล้วแหละ โอ้ยไม่เอาเฮียนานเกินไอสัตว์ขี้เกียจรอ มันจะยากอะไรมึงอย่าก
ไปไหนมา
ไม่เอาติดครับอยู่โน้น
จะกลับก็บอกนะครับ
ครับ
บอกได้เลย
กี่ชิ้นวะเนี่ย อืม